สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Love Reset สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Love Reset นะครับ จะเล่าถึงหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับ ที่ครั้งหนึ่งเคยรักกันมาก ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานา เพื่อที่จะได้แต่งงานกันในท้ายที่สุด มันอาจจะฟังดูเป็น happy ending เป็นตอนจบที่สุขีสุขขัง แต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิต เพราะว่าจากช่วงที่รักกันนั้น ทุกอย่างดูสดใสดูแจ่มใสไปหมด แต่ว่าเมื่ออยู่กันไปนานวันเข้า จากรักก็กลับกลายเป็นความเกลียดชัง ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทั้งสายตาที่เย็นชามากขึ้นคำพูดที่เสียดสีที่ฟาดฟันกันมากขึ้นทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจหย่าร้างกัน แต่ว่าโชคชะตาก็เล่นตลกกับทั้งคู่ หลังจากยื่นเรื่องให้ศาลอนุมัติการหย่า ซึ่งศาลจะใช้เวลาพิจารณาประมาณ 30 วัน เพียงแค่วันเดียวหลังจากยื่นเรื่อง ทั้งคู่ได้ประสบอุบัติเหตุที่ร้ายแรงถึงขั้นทำให้ทั้งคู่สูญเสียความทรงจำ ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่พังไปแล้ว ได้กลับมาถูก reset มาอีกครั้ง แต่ความสัมพันธ์ที่ถูกเริ่มต้นใหม่มันจะดีหรือร้าย ทั้งคู่จะกลับมารักกันอีกครั้งได้ไหม ต้องไปติดตามรับชมในเรื่อง Love Reset เรื่องนี้ครับ ก็เป็นหนัง romantic comedy หรือว่าหนัง rom-com ที่เนื้อเรื่องเนี่ย ถือว่าไม่ได้แปลกใหม่ ไอ้พล็อตที่แบบตัวละครความจำเสื่อมเนี่ยเราเห็นได้บ่อยๆ คือถ้าให้พูดตรงๆนะ ส่วนตัวผมมองว่ามันโคตร cliché โคตรซ้ำซากโคตรจำเจเลย คือแบบมันแทบจะเข้าสู่สำเร็จหรือว่าเข้าอีหลอบเดิมๆของหนังเกาหลีซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากับเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบดูเฉยๆพล็อตซ้ำๆซากๆแต่ว่ามันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ผมชอบนะ อย่างแรกที่ผมชอบนะก็คือมุกตลกในเรื่องอารมณ์ความเป็นหนัง comedy ในเรื่อง ที่แบบผมมองว่าอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าเขาก็จัดเต็มในด้านความฮาอยู่นะ ทั้งมุก 5 บาท 10 บาท มุกโบ๊ะบะ แล้วการร้อยเรียงมุกตลกในเรื่องนี้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆ คือใส่อารมณ์ของความเป็นหนังตลก อารมณ์ comedy ได้ถูกจังหวะ หยอดจังหวะ หยอดมุกตลกได้ลงตัว แล้วไอ้พวกมุกตลกอ่ะมันก็จะยั่วล้อไปกับอารมณ์ยั่วล้อไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้สักแต่ว่าใส่ฉากตลกๆมาจนเยอะ แล้วก็มันดูเลอะเทอะเละเทะอะไรอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะ คือชอบที่ตัวหนังมันหยอดความเป็นหนัง parody หรือว่าหนังล้อเลียนเอาไว้ด้วย ซึ่งที่เรื่องนี้ล้อเลียนเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับล้อเลียนขนบหนัง rom-com ของเกาหลีใต้เองนั่นแหละ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเรียกเสียงหัวเราะเรียกรอยยิ้มได้มากพอสมควรเลย ส่วนสิ่งที่ชอบอย่างต่อมาก็คือ2นักแสดงนำของเรื่องก็คือ คังฮานิวกับจองโซมินสองพระนางที่เคมีเข้ากันสุดๆ คือดูเนียนตาจนคิดว่าเป็นผัวเมียกันจริงๆอ่ะ ส่วนบรรดานักแสดงสมทบก็ถือว่าช่วยเพิ่มรสชาติ ช่วยเพิ่มสีสันของตัวหนังได้ดี โดยเฉพาะชาวแก๊ง แก๊งเพื่อนพระเอกกับเพื่อนนางเอก ที่พอรวมตัวกันเมื่อไหร่มีเฮมีฮามีครื้นเครงกันแน่นอน นอกจากใน part comedy ที่คอยเรียกเสียงหัวเราะแล้วเนี่ย ใน part ของความดราม่าใน part ของความโรแมนติกก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ของสามีภรรยาของคนรัก ที่ตัวหนังสอดแทรกได้อย่างเนียนๆ แต่ว่ากลับกันเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน คือด้วยความที่โทนหนังโดยรวมเนี่ยมันเป็น romantic comedy ฉะนั้นไอ้ part ดราม่าที่แบบมันจะเข้มข้นไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรขนาดนั้น ทั้งๆที่บางฉากบางช่วงเนี่ยตัวหนังสามารถขยี้อารมณ์ดราม่าได้มากกว่านี้อีก โดยเฉพาะช่วงท้ายๆเรื่องนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็เข้าใจได้แหละว่าตัวหนังเขาไม่ได้ต้องการไปใน way นั้น ไม่ได้ต้องการดราม่าที่แบบขยี้หัวจิตหัวใจคนดูอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็การเล่าเรื่องช่วงต้นๆเรื่องครับ ที่แบบเป็นการปูเนื้อหาเรื่องราวที่ทำให้เห็นว่าตัวละครทั้งคู่เนี่ยชอบกันยังไง หรือว่าเกลียดกันยังไงเนี่ย มันมีการเล่าเรื่องเล่าตรงนี้เนี่ยที่ค่อนข้างเร็ว แล้วก็เป็นบทสนทนาที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆ ก็คืออ่านซับไตเติลไม่ทัน คือมันก็ไม่ได้รวดเร็วหรือว่าเร็วจี๋อะไรขนาดนั้น ต่อให้อ่านไม่ทันเนี่ยเราก็ยังพอเข้าใจเรื่องราวเข้าใจสถานการณ์ของตัวหนังได้นั่นแหละ ก็สรุปแล้วกันนะครับสำหรับภาพรวมเรื่อง Love Reset คือส่วนตัวนะไปดูเรื่องนี้โดยที่ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาก่อนเลยไง พอดูจบก็รู้สึกว่ามันก็โอเคกว่าที่คาดไว้สำหรับผมนะก็เป็นหนัง rom-com ที่ดูสนุกดูแบบเพลินๆได้ดีเลย เรื่องดราม่ามันอาจจะไม่ได้หนักไม่ได้เข้มข้นอะไรนะ แต่ว่าในแง่ของความเป็น comedy เนี่ยถือว่าสอบผ่าน ในภาพรวมๆภาพใหญ่ๆของตัวหนังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เลิศเลอไม่ได้ perfect แต่องค์ประกอบต่างๆในตัวหนังพอมารวมๆกันแล้วมันลงตัว แต่ก็อย่างว่าละครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น ยังไงก็ลองไปรับชมดูกันเองดีกว่าครับ คิดเห็นยังไงบ้างครับกับเรื่อง Love Reset ใครที่ดูแล้วชอบไม่ชอบตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง Dopaiherr ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปก็เช่นเคยครับ ถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ